สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวยำ2ร้านนะคะ อันเนี้ยยำซื้อมาจากตลาดนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละร้านเป็นยังไงบ้าง เทออกมานะคะ2ร้านเลย เหมือนกันเลยค่ะ ราคา 30 บาทเท่ากัน แต่เรามีความแตกต่างอยู่ที่นี่ปูอัด เห็นปูอัดร้านนี้ไหมคะ กับนี่นะคะ ปูอัดร้านนี้จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวหาปูอัดไม่เจอ นี่แบบนี้ คล้ายกันเนาะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะว่ารสชาติเป็นไง เอ๊ะ ผลออกมานะคะ เอาจริงๆกันแล้วแต่ชอบนะคะ ชอบร้านนี้มากกว่านะคะ ดูเข้มข้นมากกว่า ส่วนร้านเนี้ยเขาจะดูจืดนิดหนึ่งนะคะ ส่วนของปริมาณเนี่ย นี่ก็ว่าร้านนี้ก็ดูสดกว่า กระจบยำ2ร้านเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ